สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเนี่ยนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าตัวเคสนะครับ เคสคอมพิวเตอร์นะฮะ ยี่ห้ออ่า Coolman นะครับ ก็เคสเจ้าตัวนี้นะครับ จะเป็นของยี่ห้อ Coolman นะครับ หรือว่าเขาพิมพ์ไว้อันหนึงก็คือยี่ห้อ Tsunami นะครับ ก็เขียนไว้อย่างนี้เลยนะฮะ ก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น Coolman นะครับ โมเดล หนึ่งเก้าศูนย์ สอง นะครับ เค เค นะครับ แล้วก็วงเล็บ Liquid นะครับ COMB นะครับ ได้เป็น combo ก็คือเจ้าตัวเคสเนี่ยเขาแถมเจ้าตัว cooler ของเจ้าตัว ซี พี ยู มาให้ด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้อ่ะ ซี พี ยู บางตัวเนี่ยที่เขาไม่ได้แถมพัดลมในตัว cooler ตัวนี้มาให้นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็แถมมาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อเพิ่มเลย แถมว่าราคาเจ้าตัวนี้ก็ถูกมากๆด้วยนะครับ แค่หลักพันต้นๆเท่านั้นนะฮะ น้ำหนักเนี่ยเขาบอกอยู่ที่ สามจุดเก้า กิโลนะครับ เฉพาะเจ้าตัวเคสนะฮะ อ่า ส่วนน้ำหนักรวมกล่องเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดหก กิโลนะครับ ตัวนี้เนี่ยพอเคสนะครับ ผมเวลาประกอบคอมมาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ ขนาดกำลังพอดีนะครับ ด้านข้างก็เป็น Tempered Glass นะครับ ตรงนี้เอาไว้โชว์ด้านใน เจ้าตัวนี้นะครับมีพัดลมอยู่ด้านหน้าให้สามตัวนะครับ แล้วก็มีพัดลมเป็นชุดแถมมากับเจ้าตัวเคสนะครับสำหรับระบายอากาศ ซี พี ยู นะครับ ตรงนี้ก็มีไฟเหมือนกันนะฮะ ส่วน สิ่งที่ชอบ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้าตัวรุ่นนี้เนี่ยเขามีแผงระบายอากาศทำให้อากาศเนี่ยเข้าค่อนข้างง่ายนะครับ ก็คือด้านหน้าเนี่ยจะทำไว้เป็นตัวโปร่งนะครับ ก็คือลมเนี่ยสามารถ เข้าได้ระบายอากาศได้ดีนะครับ แต่ว่าฝุ่นก็เข้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเจ้าตัวนี้ด้านบนของเขานะครับ จะเป็นรูระบายอากาศตรงนี้ด้วยนะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี ให้สามช่องนะครับ มีช่องเสียบหูฟังนะครับ ตรงนี้อยู่เนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เจ้าตัวไฟ แอล อี ดี ข้างหน้าเนี่ยมันสามารถที่จะ ปิดได้นะครับ มีบางทีเนี่ยบางทีท่านเนี่ยไม่ต้องการให้แบบเออแสงมันวิบวับนะครับ แล้วก็ มีในส่วนของปรับสีของตัวไฟได้นะครับ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนทุกอย่างเป็นด้านบนหมดนะครับ ก็เจ้าตัวนี้เนี่ย แผ่นของเขาเนี่ยสามารถจะเอาออกได้นะครับ เป็นแม่เหล็กติดอยู่ข้างหลังนะครับปุ๊บสำหรับเจ้าตัว เคสตัวนี้โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดู cooler ที่เขาแถมให้ดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างสีสัน
สำหรับไอ้ เจ้าตัว เคสนะครับของ Coolman ที่ ทัชกับ Tsunami นะครับ ก็คือตัวที่แถมนะคือตัว cooler พัดลมตัวนี้นะครับ นี่ที่เป็น รูปไอตัว ตรงนี้ข้างในนะครับเนี่ยจะเห็นว่าตัว ซี พี ยู นะครับ มันเป็นตัวระบายอากาศเป็นชุดระบายอากาศน้ำของ ซี พี ยู นะครับ นี่ก็ มีเจ้าตัวพัดลมนะครับ แถมตรงนี้ให้นะฮะนี่ ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับเคสเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีไฟ ทางด้านหน้านะครับ มีไฟด้านหน้านะฮะ สามอัน นะครับ แล้วก็เจ้าตัวที่เซตที่เขาแถมมาให้ ซึ่งเจ้าตัวไฟเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้สีเขียวนะครับ ด้านหน้าก็เป็นสีเขียวด้วยเช่นเดียวกัน เปลี่ยนอีก ปุ๊บ กด กดปุ่มตรงนี้นะครับ กดปุ่มด้านบนตรงนี้ นี่ด้านบน ตรงนี้ นี่จะมีบอกว่าไฟ แอล อี ดี อยู่ นี่กดด้านบนก็จะกลายเป็น สี เขียวนะครับ กด ทีมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนี่โหมดม่วงนะครับ นี่โหมด อาร์ พี RGB ก็มี ปึ๊บ นี่ถ้าเกิดเราต่อเข้ากับเมนบอร์ดหรือว่าพวกแรมอะไรที่เรามีไฟอย่างนี้นะครับ มันก็จะสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะ ปุ่มเปิดปิดนะครับ อันนี้ปุ่มรีเซ็ตนะครับ ปุ่มเปลี่ยนไฟสถานะของ แอล อี ดี นะครับ เปลี่ยนไฟของ แอล อี ดี เปิดปิดก็อยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะ จิ้มปิดได้ นี่มันก็จะถูกปิดไปที่เห็นอยู่คือไฟของแผงแรมนะครับ อันนี้ก็ไฟ power นะครับ อันนี้ก็ไฟ hard disk นะครับ มีช่องเสียบ หูฟังนะครับ ช่องเสียบไมค์นะครับ แล้วก็มี ยู พี เอส สองอัน สามอันนะครับ ถ้ากลับมาเปิดก็จิ้มเปิดเหมือนเดิม ก็ถือว่าสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัวเคสตัวนี้